สาวพม่าคนหนึ่งอยากเห็นหลักฐานว่ามีการเรียกร้องสิทธิ 10 ข้อของชาวพม่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ มีสาวพม่าคนหนึ่งได้ออกมาทำคลิปว่าอยากเห็นภาพที่ว่าชาวพม่าได้ออกมาเรียกร้องสิทธิ 10 ข้อจากประเทศไทยนั้น เป็นยังไง สิ่งที่เธอพูด เธอกำลังจะโยนความผิดให้กับใครบางคน โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่นำเสนอข่าวนี้ จริงๆ แล้วแอดมินไม่อยากนำเสนอข่าวนี้อีกนะคะ แต่ว่าเมื่อมาเห็นคลิปของสาวพม่าคนนี้ ก็เลยอยากจะให้เธอเห็นว่า ชาวพม่าได้ออกมาเรียกร้องจริง ไม่ใช่เพียงแค่โพสต์เฟซบุ๊ก เป็นความคิด เพียงเป็นความคิดในกลุ่มเท่านั้น แต่เขาออกมาเรียกร้องจริงๆ เดี๋ยวแอดมินจะให้ไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกระแสดราม่าเนาะ ที่แรงงานพม่าเรียกร้องสิทธิ์ในไทย 10 ข้อค่ะ ที่ต้องมาพูดอีกเพราะรู้สึกว่าเรื่องบานปลายกลายเป็นกระแสเกลียดชังต่อแรงงานพม่า มีแต่ช่อง YouTube สร้างกระแสให้คนมาด่าพม่า เนรคุณต้องไล่กลับประเทศทั้งหมดเลย หวังยอดวิวโดยที่ไม่คิดถึงผลกระทบสัมพันธ์ของประเทศชาติ แต่ก็แปลกไม่มีช่อง YouTube คนไทยคนไหนเนาะที่ออกมาเกาะกระแสเรื่องนี้เท่าไหร่ น้องหนุ่มเนาะรู้จักยูทูบเบอร์ดังๆ ของคนไทยนะคะ ไม่เห็นออกมาทำเรื่องนี้เลยค่ะ มีแต่ช่องเพื่อนบ้านเนาะที่ทำค่ะ ถามช่อง YouTube ที่ติดเกาะกระแสเรื่องนี้ว่าเป็นความจริงเหรอที่แรงงานพม่าไปเรียกร้องสิทธิ์ 10 ข้อนั้น เป็นแรงงานพม่ากลุ่มไหน มีรูปถ่ายตอนที่เขาไปยืนประท้วง ไปยื่นหนังสือเรียกร้องไหม ไปยื่นกับใคร ไปยื่นเมื่อไหร่ แล้วใครเป็นคนออกมารับข้อเสนอจดหมายเรียกร้อง เขียนเรียกร้องเป็นภาษาไทยมีไหม ไม่ใช่ว่าไปเอารูปมาจากเฟซบุ๊ก เรื่องสำคัญขนาดนี้กระทบต่อความรู้สึกคนไทย ทำไมไม่มีรูปออกมา ไม่มีข่าวออกในทีวีไทยเลย แล้วก็ไม่มีรัฐบาลคนไทยคนไหนที่ออกมาพูดเลย มีแต่ข่าวคนด่าในช่อง YouTube เอาภาพอะไรก็ไม่รู้มาใส่ แข่งกันนำเสนอเอายอดวิว แต่ก็ไม่มีช่องไหนมีข้อมูลการเรียกร้องที่แท้จริง น้องหนุ่มไล่ดูแต่ละช่องพูดแล้ว รู้สึกไม่ดีเลย เหมือนที่ในสายตาคนอื่นมองแรงงานพม่า เหมือนเป็นผู้ร้าย เป็นภัยต่อบ้านเมือง เขาตั้งใจมาทำงานมาอย่างถูกกฎหมาย มีใบอนุญาตของรัฐบาลรับรอง ทำงานอยู่ในกรอบในกฎระเบียบของประเทศไทย น้องหนุ่มต้องไปค้นหาข้อมูล สอบถามพี่ๆทั้งคนในพม่าและคนไทยที่น้องหนุ่มน้องรู้จักนะคะ อยากรู้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไง เพราะน้องหนุ่มแปลกใจว่าทำไมไม่มีข่าวออกช่องทีวีไทยเลยเนาะย้ำอีกทีนะคะ ไม่มีข่าวออกช่องทีวีประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีรัฐบาลคนไทยคนไหนเนาะออกมาพูดเรื่องนี้เลยค่ะ เกี่ยวกับข้อเรียกร้องนี้ค้นหาไปจึงเห็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้ มีคนพม่าคนหนึ่งเขาน่าจะไล่แรงบันดาลใจ ไล่ตัวอย่างจากข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานคนไทย ที่ไปยื่นข้อเสนอเรียกร้องสิทธิ์10 ข้อต่อรัฐบาลไทย ในวันแรงงานแห่งชาติวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2567 ที่ผ่านมา PPFC ลบค้นหาดูใน Google ได้ว่าสิทธิ์ 10 ข้อที่กลุ่มแรงงานไทย ยื่นขอกับรัฐบาลมีอะไรบ้าง แล้วคนพม่าคนนี้ก็เอาข้อมูลนั้นวางอันมาเป็น เพิ่มข้อความในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากทำให้คนพม่า แรงงานพม่าที่อยู่ในไทยได้มีสวัสดิการ แล้วก็เขียนข้อมูลลงไปในเฟซบุ๊กตัวเอง โพสต์เป็นภาษาพม่าจำนวน 9 ข้อ เพื่อปรึกษาเพื่อนๆคนพม่าเนาะว่าจะขอดีไหม พอเขาโพสต์ลงไปมันเป็นภาษาพม่าคงมีคนอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ไปกดแปลเป็นภาษาไทย แล้วใช้โปรแกรมแปลเป็นภาษาไทยออกมา ก็ไล่ข้อความเป็น9ข้อตามที่น้องหนุ่มขึ้นให้ดูค่ะ ข้อมูล แล้วก็มีคนเอาข้อความของคนพม่าคนนี้ที่เขียนลงเพจเนาะเอาไปลงในเพจอื่นๆต่ออีกค่ะ แล้วก็มีคนทำคลิปว่าคนพม่าเรียกร้องสิทธิ์10 ข้อ จากประเทศไทยข้อความที่แปลก็ไม่ถูกต้องร้อยมันถูกแค่บางส่วน
ไทยเป็นบัตรที่กรมการปกครองออกให้เป็นบัตรประจำตัวของแรงงานข้ามชาติที่นายจ้างเพื่อให้คนซึ่งไม่มีสัญชาติกลุ่มต่างๆได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองในขณะที่เล่มเขียวหรือหนังสือรับรองสถานะบุคคลที่เรียกว่า CI ก็เป็นเอกสารอีกประเภทหนึ่งที่ต้อง ขอจากทางการเมียนมาเพื่อเดินทางไปกลับระหว่างเมียนมาและไทย ด้วยสภาวะสงครามในเมียนมารวมถึงการบังคับเกณฑ์ทหาร ที่จะทำให้ชาวบ้านเข่นฆ่ากันเอง ประชาชนเมียนมาจำนวนมาก ซึ่งต้องผลัดถิ่นเข้ามาทำงานหาเลี้ยงชีพในไทย แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถขอทำเอกสารทางการกับฝั่งเมียนมาได้ ด้วยเหตุจากความล่าช้าของเจ้าหน้าที่ หรือจากการมาตรการรีดไถเงินจากแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมา เช่นบังคับ โอนเงินกลับเข้าธนาคารที่กองทัพรับรองถึงเดือนละ 25% จากรายได้เป็นต้น นี่เป็นอุปสรรคขนาดใหญ่สำหรับแรงงานที่ต้องการทำงานไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะไม่มีใครอยากใช้ชีวิตหลบซ่อนแต่กระบวนการที่ซับซ้อนยุ่งยากจะผลักดันให้ผู้สุจริตกลายเป็นผู้ผิดกฎหมาย และสร้างปัญหาให้กับทุกฝ่ายแทนที่จะสร้างผลิตผลให้กับเศรษฐกิจไทย ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาคนธรรมดาได้ร่วมกันต่อต้าน รัฐประหารด้วยสันติวิธี และการประท้วงนัดหยุดงานทั่วประเทศ Civil หรือ CDM จนต่อมาเกิดรัฐประหารผลัดถิ่น National Unity Government of Myanmar หรือ NUG และกองกำลังพิทักษ์ประชาชน People Defense Force หรือ PDF ขึ้นมาเพื่อยกระดับการต่อต้าน พวกมิงออนไลน์ที่จับกลุ่มนักโทษทางการเมืองกว่า 26,994 คน ใช้อาวุธไปจนถึงการทิ้งระเบิด จากเครื่องบินรบเข่นฆ่าประชาชนไปแล้วอย่างน้อย 5,358 คนและก่อให้ ต้องมีผู้ลี้ภัยอีกนับไม่ถ้วน ด้วยเหตุนี้เราจึงขอเรียกร้องกับรัฐบาลไทย หนึ่งให้รัฐบาลไทยรับรองใช้บัตรชมพู Work Permit เป็นเอกสารหลักเพียงชิ้นเดียวสำหรับรับรองแรงงานข้ามชาติในไทย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการรับรองสถานะบุคคลหรือ CI Certificate of Identity กับทางการเมียนมาอย่างซับซ้อน สองให้รัฐบาลไทยสนับสนุนประธานอาเซียนในการเร่งให้ความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมชายแดนเมียนมาทั้งหมด โดยให้กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นกลางและปราศจากปฏิบัติการทหาร Unity Corridor รวมถึงจัดหาสถานที่พักพิงสำหรับผู้พลัดถิ่นด้วยสามให้รัฐบาลไทยร่วมมือกับ รัฐบาลผลัดถิ่น Unity Government of Burma หรือ NUG และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ ในการช่วยเหลือภารกิจด้านมนุษยธรรม ทำกินโดยสุจริตต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับ Bright Future มีอะไรมีอะไร มีอะไร မရပါဘူးဒီမိုကရေစီရရှိရေးစစ်အာဏာရှင်ကျဆုံးရေး
ถึงแม้ว่าเตือนก็ไม่มีใครรับฟังผมหรอกครับเพราะว่าผมก็เป็นคนแรงงานเป็นคนต่างด้าวตัวแรกๆคนหนึ่ง ในความรู้สึกของผมในใจ จริงๆของผมนะคือผม ไม่เห็นด้วยครับที่เรียกร้อง สิทธิเท่าเทียมกับคนไทยเพราะว่าเราเป็นแค่คนต่างด้าวคนแรงงาน
ผู้ชมยังจำหนุ่มพม่ารายนี้ได้ไหมคะ ก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยออกมาอัดคลิปขอบคุณคนไทย ขอบคุณประเทศไทยที่ให้ที่ทำมาหากินของเขานะคะ โดยเขาเนี่ยบอกว่า ผมเป็นตัวแทนชาวพม่าทุกคนที่ทำงานที่ประเทศไทย ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีประเทศไทยเนี่ยผมจะแย่มากๆ อีกทั้งยังบอกด้วยว่าพม่า 80% เลยครับ ที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทยเยอะที่สุด ประเทศพม่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่รักคนไทย ทุกวันนี้มีบ้านมีรถส่งให้เด็กได้เรียนได้กินก็เพราะประเทศไทยมีบุญคุณมาก หนุ่มพม่ารายนี้ยังเคยกล่าวเอาไว้ด้วยว่าประเทศพม่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย และประเทศพม่าคือประเทศที่แย่ที่สุด มีบางคนบอกว่าเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนประเทศไทยดีกว่า100 ล้านเท่า ไม่ได้เข้าข้างประเทศไทย แต่ประเทศไทยทำให้ตนเองมีเงินใช้ ได้สร้างบ้านได้ทำบุญ ได้ทำหลายๆ อย่างที่ประเทศของตัวเองให้ไม่ได้ ล่าสุดหนุ่มพม่าได้ออกมาอัดคลิปขอโทษคนไทย หลังมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เตือนเพื่อนๆชาวพม่าด้วยนะครับ ที่ออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์เหมือนคนไทย คุณคือแรงงานต่างด้าวมาเพื่อทำงานในประเทศไทยก็ให้สิทธิ์ด้านแรงงานเท่ากับคนไทย แต่ไม่ใช่มาเรียกร้องอย่างอื่น หนุ่มพม่ารายนี้ก็ได้ออกมาขอโทษและขออภัยด้วย ผมเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปเตือนใครได้ เตือนก็ไม่มีใครรับฟังผม ผมก็เป็นแค่คนต่างด้าวตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับน้องแล้วก็พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปเตือนใครได้ครับถึงแม้ว่าเตือนก็ไม่มีใครรับฟังผมหรอกครับเพราะว่าผมก็เป็นคนแรงงานเป็นคนต่างด้าวตัวแรกๆคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนทั่วไปครับ แล้วก็อีกอย่างนึงแล้วก็ไม่เข้าร่วมการ เรียกสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยด้วยครับเพราะว่าผม ในความรู้สึกของผมในใจ จริงๆของผมนะคือผม ไม่เห็นด้วยครับที่เรียกร้อง สิทธิเท่าเทียมกับคนไทยเพราะว่าเราเป็นแค่คนต่างด้าวคนแรงงาน เราแค่มาอาศัยอยู่ประเทศไทยก็แค่นี้ก็บุญคุณมากมายมหาศาลแล้วครับทำไมผมพูดแบบนี้ล่ะผมไม่อยากได้สิทธิ์หรอผมก็อยากได้สิผมก็อยากได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า เจ้าของบ้านเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวไงมันต้องมีพ่อมีแม่แล้วก็พี่น้องหลายๆคนเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเท่าเทียมกับเจ้าของบ้าน ได้ครับไม่ได้เนาะแบบนี้ไม่ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าพวกเขาทำแบบนี้ มาเดือดร้อนคนที่อยู่ดีๆคนที่แบบว่าไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์ด้วยเนาะครับผมแล้วก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะเป็นแค่คนตัวเล็กๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ